เอาละครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ เรียนต่อกันเลย ก่อนอื่น เกิดมีผู้สงสัย ในคำพูดของผมเกี่ยวกับ ลำดับการเจริญสมถะลำดับการเจริญวิปัสสนา เกี่ยวกับภูมิ กามาวจรรูปาวจรอย่างนี้เป็นต้นเป็นไฉนเป็นยังไงนะ แม้ตั้งสามท่านนะสงสัยนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับถาม ต่างไป อันนี้ขอตอบซะก่อน ว่าทำไมกามาวจรกุศล จึงได้ชื่อว่ามหากุศล ความจริงอันนี้พูดไปแล้วตั้งแต่ บรรยายปริเฉทที่หนึ่ง ส่วนมากจะอธิบายกันว่าเพราะว่าเป็นกุศลที่เกิดได้ทุกภูมิกว้างขวาง ซึ่งก็น่าจะถูกต้อง ภูมิไหนที่มีจิตภูมินั้นจะต้องมีกามาวจรจิต แต่ว่า น่าเสียดายที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในตำรา ตำราท่านเอาสองอย่างอย่างนี้เท่านั้น คือกามาวจรกุศลได้ชื่อว่ามหากุศลเพราะว่าเป็นกุศลที่ บุคคลผู้ยิ่งใหญ่มหานั่นคือมหาบุรุษ บุรุษผู้ยิ่งใหญ่บูชา เดี๋ยวก่อนมหานั่นไม่ใช่ ไม่ใช่บุรุษผู้ยิ่งใหญ่ มหานะมีอัตว่าบูชาก็ได้อย่างพระพุทธเจ้า ทรงเป็นมหาบุรุษ ด้วยความหมายว่าเป็นบุรุษผู้ที่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบูชา คำว่ามหามีอัตว่าบูชาก็ได้ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เป็นกุศลที่บุรุษ ผู้สูงส่งนะบูชา เลยเรียกว่ามหากุศล บุรุษผู้สูงส่งในที่นั้นคือพระโพธิสัตว์ เพราะอะไรเลยครับ เพราะว่าพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีมา ด้วยใช้จิตอะไรก็ใช้กามาวจรจิตทั้งนั้น ทานศีล เนกขัมมะเป็นต้นเมตตาเนกขัมมะนะขันติบารมี ผู้ที่บำเพ็ญแล้วแล้วเล่าเล่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนคืออะไรคือกามาวจรจิต นั่นแหละเป็นเหตุให้ท่านสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุด จึงเป็นกุศลที่ ท่านบูชา เรียกว่ามหากุศลไป ต่อให้ท่านเจริญฌานบรรลุรูปฌานอรูปฌาน ถ้าไม่มีมหากุศลก่อนแล้วจะเจริญกันยังไง ในเวลาที่เราเพ่งดวงกสิณนะครับบริกรรมไปว่า ปฐวีปฐวีนะหรือว่าดินดินดินอะไรอย่างนี้นะครับ เวลานั้นจิตของเราเป็นอะไร เป็นรูปาวจรจิตเหรอรูปอรูปาวจรจิตหรือเปล่า กามาวจรจิต กามาวจรจิตดำเนินไปนะจนสมาธินั่นมีกำลังจนถึงที่สุด บรรลุอัปปนาได้เมื่อไหร่เมื่อนั้น ก็ยกฐานะภูมิจากกามาวจรเป็นรูปาวจร ถ้าบำเพ็ญอรูปฌาน นะอากาโสอนันโตอากาโสอนันโตอากาศหาที่สุดไม่ได้ตอนนี้มันก็เป็นกามาวจรจิต บรรลุ รูปดวงแรกเมื่อไหร่นั่นแหละถึงค่อยเป็นอรูปาวจรจิต เพราะฉะนั้นจะทำอะไรอะไรต้องทำด้วยกามาวจรจิตทั้งนั้นจึงจะสำเร็จได้ แม้เราเจริญวิปัสสนาก็เหมือนกันนะครับ ตอนที่บำเพ็ญวิปัสสนาอยู่ยังไม่บรรลุมรรคผล มันเป็นบทบาทของกามาวจรจิตทั้งสิ้น มรรคผลจะมีได้ก็ต่อเมื่อมีการ กำหนดพิจารณานามรูป เป็นไปตามวิปัสสนาภูมิ เวลานั้นจิตเป็นกามาวจรจิตทั้งนั้น ทีนี้ไม่มีรูปาวจรอรูปาวจรเป็นผลสำเร็จเพราะไม่ใช่เจริญสมถะแต่ว่ามีมรรคมีผลเป็นผลสำเร็จ ตอนถึงมรรคผล คราวนั้นเป็นโลกุตระไม่ใช่กามาวจร เป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้น เพราะเหตุที่ว่าจะต้องเนื่องโดยกามาวจรจิตไปเสียทั้งนั้นไม่ว่ากุศลชนิดไหนนะครับ ก็เป็นอันว่า อันนี้เป็นกุศลที่สำคัญ จะสำเร็จ คุณธรรมอะไรๆก็ด้วยอาศัยกามาวจรกุศลเป็นผู้บำเพ็ญ กามาวจรกุศลท่านเห็น นะว่ามีคุณอย่างนี้นะครับท่าน จึงบูชา เพราะเป็นกุศลที่บัณฑิตบูชา พระโพธิสัตว์บูชาจึงเรียกว่ามหากุศลคราวนี้ และก็ที่ถามก็ทำนองเดียวกันนะครับ เราเจริญสมถะไปนะ ไม่ใช่ว่า ต้องการจะได้ฌานนะปั๊บฌานเลยนะได้เลย ก็ต้องมีการบำเพ็ญมาก่อนนะครับเพ่งดวงกสิณอย่างที่ว่าแล้ว ปัตวีปัตวีไปอะไรไปนะจิตสงบระงับไปตามลำดับ ระยะนี้เป็นกามาวจรจิตทั้งสิ้น บรรลุอัปปนาเมื่อไรถึงจะเป็นรูปาวจรหรือว่าอรูปาวจร แล้วแต่ว่าสมถภาวนานั้น เป็นรูปาวจรหรืออรูปาวจร แต่ยังไงก็ตามต้องเจริญด้วยกามาวจรกุศล เพราะฉะนั้นสมถภาวนานี้นะครับทีแรกเป็นกามาวจรต่อมาเป็นรูปาวจร ตอนที่นับว่าเป็นผลสำเร็จ ถ้าเจริญอรูป ฌานนะทีแรกก็เป็นกามาวจรก่อนเหมือนกันนะครับ กามาวจรก็ต้องเข้าไปมีส่วนก่อนทั้งนั้น ไอ้ที่บอกว่าบำเพ็ญฌานอยู่ห้าวันจึงสำเร็จ บำเพ็ญฌานอยู่สิบวันเดือนหนึ่ง หลายเดือนเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ที่นับจำนวนกันอยู่นั้นนะคือ กามาวจรทั้งสิ้น ที่บำเพ็ญในเจ็ดวันนั่นคือกามาวจร เพราะไอ้ตอนบรรลุมันขณะเดียวนะที่เป็นความสำเร็จนะมันไม่อาจจะนับเวลาได้จิตขณะเดียว เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าเออบำเพ็ญอยู่เจ็ดวันคือกามาวจรจิตที่เป็นไปเพื่อการนี้เป็นไปอยู่เจ็ดวัน ถ้าบำเพ็ญอยู่เดือนกามาวจรจิตที่เป็นไปเพื่อการนี้นะนั่นเอง เป็นไปอยู่เดือนหนึ่ง อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น ต้องมีกามาวจรจิตนำหน้าก่อนทั้งสิ้น นอกนั้นไม่จำเป็นต้องพูดถึงนะครับ วิปัสสนาลืมพูดไป เจริญวิปัสสนาเจ็ดวัน บรรลุโสดาปัตติมรรค ไม่ใช่บรรลุโสดาปัตติมรรคอยู่เจ็ดวันนะไม่ใช่ไม่มีนะบำเพ็ญอยู่เจ็ดวัน แต่ระหว่างที่บำเพ็ญนั้นเป็นกามาวจรจิตทั้งนั้นส่วนมากประกอบกับญาณมีนามรูปหรือว่ามีไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ พอบรรลุ พอสำเร็จสำเร็จนั่นคืออะไร คือมรรคจิตเกิดขึ้นโสดาปัตติมรรค ตอนนั้นคราวนี้ไม่ใช่กามาวจรค่ะนั่นโลกุตระจากกามาวจรเป็นโลกุตระ ถึงบรรลุมรรคที่สูงขึ้นไปกว่านั้นก็ทำนองเดียวกัน ก็เป็นอันว่าสรุปได้อย่างนี้ว่าถ้าเจริญสมถะนะ มีกามาวจรเป็นไปก่อนนะครับแล้วก็เกิดรูปาวจร อันเป็นผลสำเร็จ หรือว่ามีกามาวจรเป็นไปก่อนแล้วก็มีอรูปาวจรเป็นผลสำเร็จ แต่ถ้าเจริญวิปัสสนามีกามาวจรเป็นเป็นไปก่อนแล้วก็โลกุตระเป็นผลสำเร็จ โลกุตระคือมรรคผลเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพูดขอทีนะครับ เคยถามพระคุณเจ้าว่าไปข้าวกรรมฐานเนี่ย ไปทำอะไร ไปเจริญมรรคมีองค์แปดว่างั้นผมเกือบจะกราบท่านแล้วนะ มรรคมีองค์แปดเป็นโลกุตระเขาพูดตอนบรรลุ ถ้าจะพูด เกี่ยวข้องกับมรรคบ้างก็ควรจะพูดว่าโลไปเจริญโลกียมรรคหรือว่ามรรคส่วนเบื้องต้นคือสติปัฏฐานนั่นนะครับเออพอฟังได้แม้มรรคมีองค์แปด ก็แสดงว่าอย่างน้อยท่านเป็นพระโสดาบันก็ไปแล้ว <laughs> บางคนอย่างนี้นะตามมานะเป็นยังไงคราวนี้สะดวกไหมไม่สะดวกเลยทำไมไม่สะดวก มีวิปัสสนูปกิเลสรบกวน ก็แทบจะกราบเหมือนกันนะ นะอุปกิเลสของวิปัสสนาเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสมีแก่คนที่ได้อุทยัพพยญาณใหม่ๆยังอ่อนอยู่ ไอ้อุปกิเลสพวกนี้ครอบงำได้อุทยัพพยญาณนะเจริญกันสำเร็จได้กันโดยง่ายเสมอไรแล้ว ก็น่ากราบแล้วนะถ้าพูดอย่างนี้นะ <laughs> เอาละต่อไปนี้จะจะได้กล่าวเกี่ยวกับอาหารต่อนะ ขยายความว่ากวริงการาหาร ย่อมนำมาซึ่งรูปมีโอชาเป็นที่แปด คือกลุ่มอวินิโพครูปแปด แปดอย่างที่เกิดจากอาหารเพราะว่ากลุ่มอวินิโพครูปแปดที่เกิดจากสมุฏฐานอื่นนะคือจิตเป็นต้นก็มีอยู่นะครับ แต่ว่ากลุ่มนี้เกิดจากอาหาร คือโอชาที่อยู่ซึมแทรกอยู่ในวัตถุที่เรากลืนกิน พึงทราบความเกี่ยวกับความเป็นปัจจัยนำมาซึ่งกลุ่มอวินิโพครูป แห่งโอชารูปตามประการที่ได้กล่าวแล้วในคำแสดงไขรูป ปรมัตถ์ในปริเฉทหก นั่นเที่ยว พูดง่ายๆว่าผ่านปริเฉทหกมาแล้วนะครับ ก็ไปดูเอา ในภาคที่กล่าวถึงรูป มีสมุฏฐานสี่ สมุฏฐาน ยังรูปไปตั้งขึ้นมีสี่ในสี่อย่างนั้นมีอาหารรวมอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นอาหารนั้นเป็นปัจจัยจะทำรูปให้เกิดขึ้นโดยประการใดก็ไป ในที่นั้นก็จะทราบประการที่ทำให้เกิดขึ้น ผัสสะอาหารย่อมนำมาซึ่งเวทนาสาม ผัสสะทำไมถึงเป็นอาหาร อาหารเป็นเหตุมา และนำมาอะไรล่ะ ตอบว่านำเอาเวทนาสามมา ตามพระบาลีที่ว่าผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะฉะนั้น เวทนาจะสุขก็ตามทุกข์ก็ตามอุเบกขาก็ตามเป็นสิ่งที่ ผัสสะนำมา นำมาอย่างไงนะเราก็ต้องมีการกระทบอารมณ์ก่อนซึ่งเป็นบทบาทของผัสสะ จึงมีเวทนาเข้าไปเสวยอารมณ์นั้นได้ ถ้าอารมณ์นั้นเป็นอิทธารมณ์เวทนานั้นก็เป็นสุขเวทนา เพราะอารมณ์นั้นมันน่าปรารถนา ถ้าอารมณ์นั้นเป็นอนิฏฐารมณ์ไม่น่าปรารถนา เวทนาก็ไปเสวยอารมณ์นั้นก็จะ ปรากฏเป็นอีกอาการหนึ่งเขาเรียกว่าทุกขเวทนา ถ้าอารมณ์นั้นเป็นมัชฌัตตารมณ์นะตั้งอยู่ในความเป็นกลาง คือจะนับว่าเป็นอิทธารมณ์ก็ไม่ได้อนิฏฐารมณ์ก็ไม่ได้ เวทนาที่เข้าไปเสวยอารมณ์อย่างนั้นก็มีก็ปรากฏเป็นอีกอาการหนึ่งเรียกว่าอุเบกขาเวทนาไป นะนี่เป็นการกล่าวอย่างสังเขปยิ่ง เพียงเพื่อให้ท่านท่านเข้าใจอาหารสี่เท่านั้น ต้องมีการกระทบ อารมณ์ซะก่อน ถ้าไม่มีการกระทบอารมณ์ซะก่อนแล้วจะเอาอารมณ์ที่ไหนมาเสวยล่ะ นะเวทนาจะเอาอารมณ์ที่ไหนมาเสวย ก็เป็นอันว่าผัสสะนั่นเองนะครับเป็นผู้มอบอารมณ์ให้เวทนาได้เสวยโดยการที่ตนไปเข้าไปกระทบ นี่แหละความเป็นอาหารแห่งผัสสะเป็นเหตุให้ผัสสะได้ชื่อว่าผัสสะอาหารไป กุศลกรรมและอกุศลกรรมซึ่งนับว่าเป็นมโนสัญเจตนาหาร ย่อมนำมาซึ่งปฏิสนธิในภพสามมีกามภพเป็นต้น ตามพระบาลีที่ว่าสังขารปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณในที่นั้น หมายเอาปฏิสนธิวิญญาณเป็นสำคัญ มีเพราะสังขารเป็นปัจจัยสังขารนั่นคืออะไรก็คือกุศลกรรมอกุศลกรรม นะนั่นลำดับปฏิจจสมุปบาทของท่านเป็นอย่างนี้นะครับ สังขารคือกุศลกรรมอกุศลกรรมเกิดขึ้น ย่อมเป็นปัจจัยทำปฏิสนธิวิญญาณให้ตั้งขึ้นในภพสามมีกามภพเป็นต้น ถามท่านทั้งหลายสักนิดแต่ถ้าหากว่าเราไม่ทำกรรม เป็นคนสิ้นกรรมเราจะมีปฏิสนธิในภพต่อไปไหม อ่านั่นน่ะสิ กรรมนี่แหละเป็นผู้จัดการให้ปฏิสนธิวิญญาณได้ตั้งขึ้น ท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าปฏิสนธิเป็นววิญญาณนะมันเป็นวิบากนะ วิบากในมันเป็นผลของกรรมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้อง มีกุศลกรรมอกุศลกรรมก่อนนะฮะสำเร็จกรรมซะก่อนเราจึงจะมีปฏิสนธิ วิญญาณต่อไป นะเมื่อเป็นเช่นนี้ท่านอยากเกิดนะครับท่านอยากเกิดต่อไปท่านก็ต้องทำกรรม ทำกุศลกรรมอกุศลกรรมถ้าท่านไม่อยากเกิดท่านก็ไม่ทำอย่างนี้ใช่ไหมเล่าเป็นคำถามนะ <laughs> ไม่ใช่ มันนะคิดจะไม่ทำเอ๊ะไปเกิดนะลำบากจังเพราะฉะนั้นอย่าทำกรรมอะไรแล้วจะได้ไม่เกิด การกระทำของเราทุกอย่างทางกายทางวาจาทางใจนะ สำเร็จเป็นกรรมขึ้นมาเพราะอะไร เพราะว่าจิตสันดานของเรายังเป็นไปกับตัณหา ไม่ทำกรรมนะคิดแต่จะไม่ทำกรรมแต่ว่าไม่คิดปรารภจะ กำจัดตัณหามันไม่มีทางจะสำเร็จ แต่ขอจะดีเลยครับ พอเห็นว่าทุกข์มีตัณหาเป็นสมุทัยตัณหาแปลความอยาก ทุกข์มีอะไรบ้างชาติปีทุกขาแม้ชาติความเกิดก็เป็นทุกข์ มีตัณหาเป็นสมุทัยอ๋อคืออยากเกิดจึงเกิด ตัณหาแปลความอยากไง อยากเกิดจึงเกิด ไอ้คนที่ไปเกิดในอบายอยากเป็นสัตว์นรกหรือยังไง <laughs> ถึงได้ไปเกิดนะครับ ต่อให้ไม่อยากเกิดก็เกิด ไม่ใช่ว่าไม่อยากก็ไม่เกิดอยากก็เกิดถ้างั้นก็ดีที เราฟังธรรมรู้ว่าความเกิดไม่ดีนำมาซึ่งทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงไม่อยากเกิดเลยแล้วก็ไม่เกิด <laughs> มันก็ดีไม่ต้องปฏิบัตินะครับ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับตัณหา ไม่ใช่แปลว่าอยากเกิด ตัณหาความต้องการด้วยอารมณ์ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสจะอยากเกิดหรือไม่อยากเกิดถ้าหากว่ายังยินดีในรูป ยินดีในเสียงดีๆในกลิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งยินดีในอุปาทานขันธ์อยู่ยังไงยังไงมันก็ต้องเกิด ปรากฏว่าคนที่ไม่อยากเกิดนะกว่าจะออกจากบ้านได้เสียเวลาแต่งตัวอยู่หน้ากระจกเกือบสามชั่วโมงยังมี ไม่อยากเกิด หมอมันลำบากนะถามก็เลยต้องถามว่าโอ้ยลำบากเรื่องอะไรอ๋อเรื่องจะต้องแต่งตัวนานอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> คือพูดแบบไม่รู้เรื่องนะครับไม่ลึกซึ้งในธรรมที่ตัวสดับ ไม่อยากเกิดในสวรรค์ก็มีนะกลัวจะว่าจะไปติดในอารมณ์เข้านะครับ ผมก็บอกว่าเออถ้าไม่อยากไปสวรรค์ก็มีอย่างเดียวนะอย่าทำบุญสิ ไม่เอานะครับ อย่าทำบุญไม่เอากลัวเพราะว่าเดี๋ยวจะไปนรกซะอีกนะ <laughs> เลยไม่รู้จะเอายังไงแน่ แม้แต่ตัวปฏิสนธิวิญญาณเองนะครับก็เป็นอาหารอีกเรียกว่าวิญญาณอาหาร เพราะเหตุไร เพราะว่า ย่อมนำมาซึ่งนามรูปที่เกิดร่วมกัน ตามพระบาลีที่ว่าวิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนะครับ นำมาถึงนามรูปที่เกิดร่วมกัน อย่างยิ่งนี้ก่อนนะครับต่อมานามรูปที่เกิด หลังๆก็ชื่อว่ามีพระปฏิสนธิวิญญาณนั่นแหละเพราะถ้าหากว่าปฏิสนธิไม่ตั้งขึ้นซะก่อนนะครับ นามรูปพูดซะง่ายๆว่าอัตภาพของเรากายาวานาเกิบ พร้อมทั้งจิตใจพร้อมทั้งความรู้สึกทั้งหลายมีได้ไหมถ้าเราไม่มีปฏิสนธิตั้งขึ้นในภพนั้นซะก่อน ก็มีไม่ได้นะ มีไม่ได้ เวลาเนี้ยที่นั่งอยู่ทนโทษนะครับอยู่อย่างนี้นะครับเป็นเพราะว่ามีปฏิสนธิ ตั้งขึ้นแล้วก็เรียกว่ามีชาติความเกิด มันจึงได้มีไอ้อุปาทานขันธ์นี้ ให้เป็นภาระแบกหามกันต่อไปไม่รู้ว่าจะปลงกันได้เมื่อไหร่ไอ้จิตใจที่คิดจะปลงมันก็ไม่ค่อยเกิดอยู่แล้วนะครับ มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นอันว่า แม้ปฏิสนธิวิญญาณเองก็เป็นอาหารเรียกว่าวิญญาณอาหารไป ถามว่าธรรมทั้งหลายอย่างอื่นที่เป็นปัจจัยนำเอาปัจจยุบันธรรม แปลว่าธรรมที่เกิดขึ้นเพราะปัจจัยอันเป็นผลของตนมาก็มีอยู่ไม่ใช่หรือ ทำไมมาพูดแค่สี่อย่างนี้ว่าเป็นอาหาร อย่างอื่นที่เป็นเหตุนำมามีไหมล่ะมีนะ เช่นว่าอุตุนำมาซึ่งรูปอันมีอุตุเป็นสมุฏฐานเป็นต้นเห็นไหมครับ อุตุก็เป็นเหตุนำมา เพราะว่ามันมีรูปที่เกิดจากอุตุอยู่ รูปพวกนั้นถ้าไม่มีอุตุธาตุไฟความเย็นความร้อนเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ที่เกิดได้ก็ต้องกล่าวว่ามีอุตุเป็นตัวการอุตุนั่นแหละเป็นตัวนำมาน่าจะเป็นอาหาร แต่ว่าทำไมไม่นับเข้าไปด้วยอย่างนี้เป็นต้น เพราะเหตุไรธรรมอื่นเหล่านี้พระผู้มีพระภาคจึงไม่ตรัสเรียกว่าอาหาร แต่ว่าตรัสเรียกเฉพาะธรรมสี่อย่างมีกวริงการอาหารเป็นต้นเท่านั้นว่าอาหาร ตอบว่าเพราะธรรมเหล่าอื่นธรรมอื่นเหล่านั้น มิได้เป็นปัจจัยพิเศษแก่ความสืบต่อภายใน คำว่าความสืบต่อภายในคือความสืบต่อแข่งขันภายใน เฉพาะธรรมสี่อย่างเหล่านี้เท่านั้นเป็นปัจจัยพิเศษแก่ความสืบต่อภายใน อย่างนี้คือ กะวริงการาหารย่อมเป็นปัจจัยพิเศษแก่รูปกายของสัตว์ทั้งหลายผู้กลืนกินกวริงการาหารจึงจะดำรงอยู่ได้ นี่ไง เป็นปัจจัยพิเศษจริงๆนะอาหารนั้นมัน คำข้าวเนี่ยมันขาดไม่ได้นะครับ เราต้องได้อาหารอยู่สม่ำเสมอ ไอ้รูปกายของเราจึงตั้งอยู่ได้ เพราะว่ารูปกายนี้แม้กรรมเป็นต้นทำให้บังเกิดแล้วก็ตาม ถึงกระนั้นจะเป็นอันตั้งอยู่ได้ตลอดสิบปีเป็นต้นได้ ก็โดยกำลังของอุปถัมภ์แห่งกวริงการาหารนั่นเทียวเพราะเราเป็นสัตว์ที่ต้องอาศัยอาหารคำข้าวกลืนกิน เราไม่ได้เกิดเป็นพวกพรหม ซึ่งไม่ต้องอาศัยอาหาร ก็เป็นอันว่ารูปกายของเราเนี่ยจะเป็นอันตั้งอยู่ได้ด้วยดีนะครับไปตลอดอายุร้อยปีเป็นต้นก็เพราะว่า ได้กำลังของอาหารหรือโอชาอุปถัมภ์ เป็นเครื่องแสดงว่าโอชาเนี่ยมันเป็นอาหาร เกี่ยวกับยังขันธสันดานภายในให้เป็นไปติดต่อ โดยการนำรูปธรรมทั้งหลายมา ติดต่อกันไม่ขาดสาย จริงอย่างนั้นกวริงการาหารนี้พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่าเป็นดุจหญิงพี่เลี้ยง เป็นดุจยนต์ค้ำจุนเรือน อย่างหญิงพี่เลี้ยง ไม่ได้ทำให้เด็กเกิดมา พ่อแม่ของเด็กเป็นคนอื่น แต่ว่าพ่อแม่ของเด็กไม่อาจจะอยู่ในฐานะที่จะเลี้ยงบุตรที่ตนทำให้เกิดได้ นะก็อาศัยพี่เลี้ยงคอย อุ้มชูดูแล เด็กนั้นจึงเป็นไปได้ ไปตลอด ถ้าหากว่าพ่อแม่ไม่อาจ จะดูแลได้ด้วยและก็ไม่อาจหาพี่เลี้ยงได้ด้วย คราวนี้จะทำยังไง นะก็พ่อแม่ก็เอาวางไว้ข้างๆกองขยะไงเป็นข่าวไว้วันสองวันนี้เอง <laughs> ชักจะนอกเรื่องไม่เอากลับเข้าเรื่องดีกว่า ทีนี้ก็ได้พี่เลี้ยงก็คอยดูแลนะกายของเด็กคนนั้นก็ตั้งอยู่ได้เพราะว่า อาหารน้ำนมอะไรเป็นต้นเนี่ยพี่เลี้ยงคอย ป้อนคอย อนุเคราะห์ เรือน ปลูกขึ้นมาแล้วนะครับเกิดงอนแง่นถ้าหากว่าไม่มีอะไรมาค้ำจุนไว้ด้วยดีนะครับเป็นเรือนเก่า ทำยังไงก็ต้องอาศัยท่านเรียกเป็นยนต์ไปหมดอะไรที่เป็นเครื่อง เข้าไปประกอบทำให้แข็งแรงนะครับ ก็อาจจะเพิ่มเสาเข้าไปนะยันข้างนั้นข้างนี้อย่างนี้ นั่นแหละอาหารเป็นไปในลักษณะนั้นเป็นเครื่องค้ำจุนกายของเรานี้ให้ตั้ง ไปตลอดอายุ คำว่าค้ำจุนนั่นก็คือว่า ไม่ใช่ไอ้ของเก่ามีแล้วก็ไปค้ำเขาไว้ไม่ใช่อย่างนั้น คือว่ายังรูปมีโอชาเป็นที่แปดให้เกิดอยู่ได้เรื่อยๆนั่นเป็นการอุปถัมภ์ของอาหาร เพราะฉะนั้นจึงทรงจัดเป็นอาหารอย่างที่หนึ่งเรียกว่ากวริงการาหาร ก็ขันธ์ของสัตว์ทั้งหลายจะเป็นอันบังเกิดในภพน้อยภพใหญ่ติดต่อกันไปไม่ขาดสาย ก็ด้วยอาศัยเวทนาทั้งหลายที่เป็นไปอยู่ เป็นอุปนิสัยปัจจัยให้สัตว์เกิดความชื่นชมยินดีในอารมณ์ มันเป็นอย่างนี้นะครับขันธสันดานของสัตว์ทั้งหลายเป็นไปติดต่อไม่ขาดสาย ไม่เฉพาะในภพนั้นเท่านั้นยังสืบต่อไปถึงภพอื่นอีก ก็ด้วยอำนาจของความชื่นชมยินดีในอารมณ์ ความชื่นชมยินดีในอารมณ์ ทำไมถึงยินดีรูปารมณ์ทำไมถึงยินดีสัทธารมณ์อย่างนี้เป็นต้น ก็เพราะว่า เห็นภาพเช่นนั้นแล้วมันมีความสุข จึงชื่นชม ได้ยินเสียงอย่างนี้แล้วมีความสุขจึงชื่นชม อย่างนี้เป็นต้นไอ้สุขนั่นคืออะไรเวทนา เวทนา ตกลงว่าเวทนานั้นเป็นอุป อุปนิสัยปัจจัยให้เกิดความชื่นชมยินดีใน อารมณ์ แต่สุขเวทนาโดยตรงอุเบกขาเวทนา ก็โดยสงเคราะห์ แต่ทุกขเวทนาก็โดยปริยายอย่าก็ว่าพอได้ทุกข์แล้วคนก็จะ นะดิ้นหนีตะเกียกตะกายหาความสุข ไปที่สุขจนได้ ได้เวทนามาเสียก่อนนะ ได้เวทนานั้นเป็นอุปนิสัยปัจจัยแล้วทำให้เกิดความชื่นชมยินดีในอารมณ์ความชื่นชมในยินดีในอารมณ์เขาเรียกว่าตัณหา ทีนี้พอมีตัณหาแล้วอะไรจะตามมาตัณหาเป็นสมุทัยเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ ชาติชราพยาธิมรณะก็ตามมานี่ไม่ขาดสาย โดยอานุภาพของอาหารคืออะไรผัสสะ เพราะว่าจะได้เวทนาเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้ชื่นชมอารมณ์ทั้งหลาย ก็เกี่ยวกับว่าเราจะต้องไปกระทบอารมณ์ซะก่อน ด้วยอำนาจของผัสสะเราเป็นเพียงโวหาร คือต้องมีการกระทบอารมณ์ซะก่อน ได้เวทนามาคราวนี้เลยยุ่งเพราะเวทนานั้นมันจะเป็นปัจจัยแก่ตัณหา <laughs> ตามปฏิจจสมุปบาทคราวนี้ก็ยืดเยื้อแหละ นะถ้าเกิดตัณหา เพราะฉะนั้นผัสสะก็เลยเป็นอาหารไป เพราะเหตุว่านำมาซึ่งเวทนา ทั้งหลายนะครับ ผัสสะจึงนับว่าเป็นปัจจัยพิเศษแก่ความสืบต่อจึงสมนับว่าเป็นอาหารอย่างที่สองเรียกว่าผัสสะอาหารไป น่าจะเอาเวทนาเป็นอาหารซะเลย ทำไมเอาผัสสะ ทำไมครับ ไม่เอาเวทนาซะเลยล่ะครับ เพราะว่า ไอ้ที่ชื่นชมรูปารมณ์ก็เพราะว่า เห็นและเกิดสุขเวทนาอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นไอ้เวทนานั่นแหละนำมา นำอะไรมานำตัณหามา ทำไมไม่เอาอย่างนั้น ไม่จำเป็นไงอ่าทำไมล่ะครับ เออ อ่าทำนองนั้นจริงๆเอารวบรัดใช่ไหมอย่างนี้ก็ได้นะครับ โดยการถามจำเป็นไหมว่าถ้ามีเวทนาแล้วเราจะต้องมีตัณหา พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้นะว่าเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา นะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ตรัสว่าเวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหา ตัณหาเมื่อจะมีมีเพราะ เวทนาเป็นปัจจัยความหมายเป็นอย่างนั้น เมื่อจะมีนะคือไม่มีก็ได้แต่ถ้าจะมีก็มีเพราะเวทนาเป็นปัจจัย คือเป็นอุปนิสัยปัจจัย พระอรหันต์มีเวทนาไหมครับ มี แหมใจหายใจไม่ทั่วท้องเลยกลัวจะตอบว่าไม่มี <laughs> ถามว่าพระอรหันต์มีจิตไหมอ้าก็ตอบได้มีจิต <laughs> บางคนไม่กล้าตอบว่ามีเวทนานะ ทำไมถึงไม่กล้าตอบเพราะว่าเวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหาไง พระอรหันต์ไม่มีตัณหาแสดงว่าไม่มีเวทนาไปโน่นนะ นี่เป็นเครื่องยืนยันว่าเวทนาหาได้เป็นปัจจัยแก่ตัณหาไปเสียทุกกรณีไม่ เห็นชัดๆตามบุคคลนะครับว่าพระอรหันต์มีเวทนาสุขก็มีทุกข์ก็มีอุเบกขาก็มีอย่างเรานี่แหละแต่ท่านไม่มีตัณหา เพราะเหตุ